พระพุทธศาสนาท่านสอนไม่ให้ยึดติด แต่ทำไมหลวงตาถึงสอนให้ยึดติดหลวงปู่ดู่ เพราะหลวงตาสอนคนหมู่มาก สอนคนเป็นหมื่นเป็นแสนคน ให้เริ่มต้นปฏิบัติความดี อยู่ดีๆ ให้ไปจับความดี ให้ปล่อยวางร่างกาย ให้ปล่อยวางจิต หลายคนทำไม่เป็นหรอก แต่ถ้าให้ยึดติดหลวงปู่ ยึดติดบารมี เกาะความดีหลวงปู่ไปก่อน มันเริ่มต้นได้ง่าย หรือตามคำสอนหลวงพ่อฤาษี ถ้าในวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ จิตเราจับภาพพระ นึกถึงภาพของหลวงปู่ได้ ก็ยังได้ไปสุคติภูมิ ส่วนคนที่จิตแข็งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว เขาจะเดินต่อของเขาได้เอง เหมือนเราข้ามแม่น้ำใหญ่ ถ้าให้ว่ายข้ามด้วยตัวคนเดียว ก็สามารถจมน้ำได้ทุกเมื่อ แต่ถ้ามีเรือให้นั่ง มีห่วงยางให้เกาะไปก่อน ถึงเร็วถึงช้าก็ยังมีโอกาสรอด ขึ้นฝั่งได้แล้วก็จอดเรือไว้วาง ไม่ได้ให้แบกเรือขึ้นไปด้วยเสียหน่อย หลวงตาไม่ได้หาประโยชน์ให้คนมายึดติด เพราะหลวงตาไม่เคยสอนให้เกาะติดหลวงตาเลย หลวงตาท่านให้อยู่กับหลวงปู่ดู่เท่านั้น เราเชื่อว่าหลวงปู่ดู่คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป การเกาะพระเกาะหลวงปู่ก็เป็นพุทธานุสติหรือสังฆานุสติแบบหนึ่ง การฝึกผู้เริ่มต้นที่ไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ก็ต้องใช้สิ่งล่อสิ่งยึดเหนี่ยวแบบนี้แหละ พอเขาเริ่มเดินคล่อง เริ่มว่ายน้ำคล่อง เขาก็จะปล่อยห่วงยางไปเอง พ่อแฝดคิดแบบนี้ครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่คำสอนหรือคำกล่าวของหลวงตาแต่อย่างใด